อ่ะแม่ณเดชน์จะกายภาพแล้ว แม่เอามาไอ้นี่ลงให้ณเดชน์หน่อยเร็ว
อืม
ณเดชน์มา
ให้ลงอย่างนี้เลยเหรอ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
ให้เรา เอา
เอาห้อยไว้ก่อน
ตัดนี่ไป
เอาข้ามหัวมาเลยหมู
ได้เลยแม่
ไม่ หมด
อืมสีขึ้นหน่อไรเนี่ย
จ้ะไปเลยไปเลย
อืมอร่อยแล้ว
เดี๋ยวก่อน
แม่ช่วยณเดชน์เลย
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ไม่ได้ใส่ขาใส่ตีนรุ่น
ถอยเพียงนู้นเลยเออ
ใช่จีนเลย
จ้ะ
อืม
ไกลเลยไหมล่ะ
ใช่ที่นอนไม่ไกลหรอกใช่
เอายกช่วยแหละ
หมดแล้ว
เออช่วยมันด้วย
บ้าข้างดำใส่ใหม่เลย
เอาเอาเอาตัวนั้น
เฮ้ยเปรี้ยวว่ะ
เอาช่วยช่วยช่วยยกเลย
โอ้โอ้
เลย
ช่วยท่าน
เอาเอาเอามันเอาเอามันออกไปอีกหน่อย
ไม่ได้
นี่นี่นี่เนี่ยยกมันออกไป
เอานั่นให้ณเดชน์ถือที่กลมๆอ่ะ
เออนะมา
มีอย่างนี้
มีสองอันนี่นี่อัน เออ
มีคือนอนได้เลย
ณเดชน์ดึงเกงหน่อย
นะ
ดึงเกงออกมา
ปวดปวดมันโรค
มันได้ออกหรอ
มันแป๊ด
นี่ยังไง
อืม
ดึงเออเออ
เย็บนิดสิ
โอเค
นิดเดียว
อ่ะพอเออเออโอเค
นะวันนี้อยู่อีกนะนะ ตรงไหนที่ข้ามเข้านะ
ฮะ สมจริงมาก พี่เขาไม่เชื่อว่ามันเปรี้ยว
เนี่ย เนี่ย
พี่เขาไม่เชื่อว่ามันเปรี้ยว
ใช่เลย
เขาบอกทำ
เออเออ
เอา
สมจริงมาก โอ้โห ขอบคุณครับแม่มา
อันนี้ก็ได้ขึ้นนอนได้เลย
แล้วแม่ไม่กินเหรอ
ช่วยมือ
อุ้ย
เฮ้ย กินอะไรไป
เขาไม่เชื่อว่าเปรี้ยวนะเดชเขานึกว่าผมหลอก
ฮะ
เขาไม่เชื่อว่าเปรี้ยว
เฮ้ย รอนะกินมาได้เลย
ได้หรอก
รอให้นะรอให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปแกะกินดูดิ
ได้สิ
มันเปรี้ยวเดี๋ยวแม่ก็บ่นผมอีกว่า
เออเอาให้มันกินเถอะเดี๋ยวลองดูน้ำมันนะ
หวาน
เอา มาปาหน้าใส่หน้าผมนะเปรี้ยวอ่ะ หันไปทางกล้องนู่นอย่ามาหันทางผมนะ ปาทางนู้น
เอาเดี๋ยวเปิดปลาไปพุทธ
ปาทางนู้นทิ้งมาทางนู้น
ทิ้งไปพุทธ
ทิ้งทางนู้น
เออทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยอย่าไปกลับแม่ เอาทิ้งไปพุทธเลย
ไหน
ทิ้งไปพุทธ
เพื่อสุขภาพ
เอาไปทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปเลยจะไปถืออันน่ะ
กินเพื่อสุขภาพกินเพื่อวิตามินซี
มีพ้องขึ้นนอนแล้วเนี่ย
เออเอาทิ้งไปพุทธก่อน ทิ้งไป
ทิ้งนู่นนะถังขยะแขวนอยู่ตรงเสาอะ
นะ
ทางขยะก็ได้
ตรงเครื่องซักผ้าน่ะ โยนไปเลยโยนไปเลยอย่าโยนไปเดี๋ยวมดจะได้ขึ้นหนีเฮ้ย
พ้องขึ้นนอนเลย
ไม่ มดจะได้ขึ้นไอ้นั่น ขึ้นไอ้
แกว่าขึ้นที่
ม้ามันร้องฮีกบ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 อ่ะม้า
ไอ้นี่เอาแนบมาใช้นวดให้ลูก
ม้าเวลาม้าม้าไอ้ม้ามันวิ่งออกกำลังกายอ่ะ
ฮะ
แนบ
ก็เนาะ
ม้านั่งอ่ะ เป็นม้านั่งอ่ะ
เนาะ
ไหน
เนี่ย